สวัสดีครับโหไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงกันแย่เลย ก็ จริงๆแล้วระหว่างวิดีโอ ตัวที่แล้วกับตัวนี้นี่มันห่างกันมากเลยเนาะ เพราะว่าผมโหชีวิตยุ่งมากนะครับ มีเพื่อนมาเที่ยวที่อเมริกา จากอเมริกาไม่ใช่มาเที่ยวที่อเมริกา ก็ต้องพาเพื่อนไปเที่ยว แล้วก็เปลี่ยนเหล็ก แล้วก็โหของหายนะครับ iPhone ผมถูกขโมย เสียใจมาก แล้วก็ โอ้สารพัดครับ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังมากเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าแน่นอนล่ะ ก็สำหรับคนที่อยากจะฟังเรื่องฟันก่อน ก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องฟันก่อนละกัน เพราะว่า ถ้ามันจบเรื่องฟันแล้วเขาจะได้เอาออกไปนะครับ เพราะว่ารู้สึกอ๋อเดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอบคุณ ไหว้สวยๆไหว้สวยๆขอบคุณสำหรับ การติดตามชมของทุกท่านนะครับ ตอนนี้ไม่น่าเชื่อรวมกันทั้งหมดนะครับ วิดีโอที่ผมเอาขึ้น ของจัดฟันเนี่ยมีคนดูเกิน 50,000 คนแล้ว คือ ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนดูขนาดนี้นะครับ กะว่าจะทำเป็นแค่ วิดีโอประกอบเหมือนกับเป็นสารคดีเป็นแค่ติดตาม ความก้าวหน้าของการจัดฟันตัวเอง แต่ว่ามาถึงวันนี้ <laughs> เหมือนประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ <laughs> มีคนดู 50,000 กว่าคน คือ รู้สึกอายนิดหน่อยเพราะว่าหน้าตาก็ไม่ใช่ว่าจะดีฟันก็ <laughs> แต่ละคลิปก็ดูไม่ได้ครับ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาฟันเหยินมันโอ้ บางทีเพื่อนสนิทเนี่ยเขายังถามเลยว่ากล้าทำเข้าไปได้ยังไงนะครับ ก็อยากจะให้ติดตามนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูว่าผมกับเพื่อนของผมเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนมา เพื่อนของผมมาจากอเมริกามีอยู่2คน ผมจำได้ว่ามีคนใน YouTube นะครับ บอกว่าอยากให้ผมใส่สี ใส่ยางสีชมพู อีกน้องอีกคนหนึ่งบอกให้ใส่ยางสีส้ม จริงๆแล้วเนี่ยครั้งที่ผ่านมาจะไปละจะใส่ยางสีส้มแต่หมด ตอนที่ไปหาหมอครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งล่าสุดนี่นะครับ ไปแบบทรมานมากเลย เพราะว่า เป็นร้อนใน เพราะว่าไอ้ลวดเนี่ยนะครับเพราะฟันมันเริ่มเข้าไงครับพอมันเริ่มเข้าปุ๊บ ลวดเนี่ยมัน ลวดมันเกินออกมา แล้วมันก็ทิ่ม อยู่ตรงกระพุ้งแก้ม แล้วตอนนั้นน่ะ ตอนที่ทิ่มเนี่ยนะครับมัน แหลมมากเลยอะแล้วตอนนั้นผมอยู่ภูเก็ต หาที่ใส่ก็ไม่ได้ โอ้โหทรมานเป็นแผลแบบ คือทรมานที่สุดนะครับ ทรมานแบบพูดไม่ได้ยิ้มไม่ได้ ไม่มีความสุขอยู่ 4-5 วัน 1 อาทิตย์นะครับ กว่าแผลมันจะสมานได้ดี ขอเตือนนะครับ คนที่ทำฟันเนี่ย อย่าไว้ใจปากตัวเองนะครับ พกไว้เรื่อยๆเลยไอ้ขี้ผึ้งเนี่ยนะครับ ไปหาหมอทีก็ถ้ามันจะหมดรีบขอนะครับ รีบขอเยอะๆ แล้วก็เพราะว่าเวลามันเกิดขึ้นเนี่ย เราจะได้แก้ไขมันทัน อย่าปล่อยให้มันทิ่มปากจนเป็นร้อนใน โอ้โห เป็นร้อนในชนิดที่แบบมันไม่ใช่ร้อนในธรรมดานะครับ มันปากมันบุมันเป็นรู มันเหมือนกับมันจะทะลุออกมาอีกด้วยซ้ำนะครับ หาหมอครั้งล่าสุดก็มีความเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย แต่ก่อนที่จะพูดถึงความเปลี่ยนแปลง เอาขอ fast forward ไปนิดนึงนะครับ คือก็บอกหมอถามว่าจะเอาสีอะไร ตอนนั้นอารมณ์ดีก็บอกหมอว่าเอาสีอะไรก็ได้หมอช่วยเลือกหน่อยครับ ตอนนั้นอารมณ์ดีใช่ไหมครับหมอก็เลยว่าโอเคได้เขาก็ไปจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งกับ ผู้ช่วย แล้วเขาพอออกมาเป็นสีนี้ครับ สีชมพูครับ สีชมพูกับสีน้ำเงินผมแบบเซ็งหมอเลยอ่ะแบบอ้าวหมอ คือ หมอ และที่สำคัญเชนเห็นเชนนะครับ เนี่ย ดันเป็นสีชมพูใสอีกก็ ตอนนี้นะครับเวลาจะยิ้มทีก็อายแบบ แต่ก็เริ่มไม่สนแล้วครับ แล้วฟันเนี่ยนะครับตอนนี้มันบานออกมาคือฟันเนี่ยมันบานออกมาอย่างเงี้ยอุ้ย ช็อกโกแลต ผมกินโอวัลตินชองโอวัลติน <laughs> แล้วมัน ติดขอจุดนิด คนไหนที่ request ไว้ให้ผมใส่สีชมพูใส่แล้วนะครับนี่นะครับชมพูสลับน้ำเงินด้วยซ้ำเนี่ย เอาละครับแล้วก็มาดู การเลื่อนของฟัน ฟันเบี้ยวอยู่นะครับเบี้ยวเยอะด้วย เห็นไหมฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับถ้าไปดูวิดีโอตัวอื่นเนี่ย ตอนนี้เห็นฟันซี่นี้นะครับ เนี่ยมันติดมันอยู่ใต้ฟันหน้าสองหน้าใช่ไหมครับแล้วฟันตรงเนี้ยมันก็เริ่มห่าง เขาดึงไปครั้งที่แล้วเขาดึงไป ครั้งนี้เขาก็ดึงเขาครั้งที่แล้วเขาดึงสองข้างไปคราวนี้ ผมดันไปเป็นร้อนในไอ้ข้างเนี้ยแล้วก็เหงือกก็บวมอีกเขาก็เลยไม่ได้ทำอะไรกับด้านนี้แต่ด้านนี้ครับ สังเกตไหมครับว่ามันเลื่อนเขาใช้เชนดึงไอ้ซี่นี้นะครับไปซี่นี้ตอนนี้มันก็เลยดึงเร็วมากตอนนี้มันห่างเลยนะ ฟันหน้ากับอะไรเงี้ยห่างกันแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นี่ ตอนนี้ ทางด้านล่างเนี่ยก็เริ่มชิดติดกันไม่ซ้อนกันมากเหลือแต่ซี่เดิมเนี่ยครับที่เขายังไม่ดึงออกมาเห็นไหมฮะส่วนซี่นี้ก็เริ่มเข้ามาข้างหลังแล้วซี่นี้ที่เขายังไม่ดึงออกมา เพราะว่า เขาอยากจะปรับไอ้ซี่นี้กันปรับซี่นี้ให้มัน ให้มันเข้ามาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพอดึงซี่นั้นออกมาแล้วมันจะชนกันนะครับมันจะกัด จะสบกันไม่ได้ตอนนี้มันบานออกมา นี่เดือนที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะเนี่ย แต่ผมรู้สึกว่าผมพอใจนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเร็วเหมือนกันแล้วก็เห็นฟันที่ถอนไหมครับข้างล่าง เนี่ย มันเริ่มชิดเข้าแล้วเลย เนี่ยฮะ ด้านนี้ยังไม่มากอ่ะไอ้ด้านนี้เห็นละ รอบนี้เจ็บรอบนี้อ๋อดึงใช้เชนดึงแล้วโอ้โหทรมานมันดึงเร็วมากภายในวันเดียวฟันแยกเลยครับวันเดียวใช้เชนคือแบบโอ้โหมันมีพลังสูงมากเชนเนี่ยนะครับกลับมาคุยกันถึงตอนที่เพื่อนของผมมาครับก็อย่างที่บอกนะครับเพื่อนของผม มาจากอเมริการูปนี้ก็คือตอนที่เราไปเที่ยวที่สวนเสือด้วยกันนะครับสวนเสือเนี่ยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับไม่ใช่สวนไม่ใช่ไอที่ไหนนะ ไอสวนเสือทั่วไปนะอันนี้มันวัดเสือไม่ใช่สวนเสือวัดเสือครับเป็นวัดที่มีเสืออยู่ประมาณ80ตัวแล้วพระเนี่ยเป็นคนเลี้ยงแล้วก็มีอาสาสมัครจากต่างประเทศก็มีนะครับมาดูแลเสือเนี่ยครับดูสิครับ อยู่ใกล้เสือแล้วเมื่อไปเนี่ยนะครับเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำมีการเดินกับเสือนะครับอันนั้นฟรีถ่ายรูปฟรีจริงๆที่วัดเสือเนี่ยถ้าไปก่อนเที่ยงคนไทยเข้าฟรีนะครับถ้าหลังเที่ยงเนี่ยคนไทยต้องจ่าย300ฝรั่งจ่าย600นะครับ ผมเนี่ย กับเพื่อนไปครับไปออกกำลังกาย กับเสือโอ้โหดูรูปสิครับ รูปนี้นะครับเป็นรูปตอนที่ป้อนอาหารเสือแล้วก็ตอนที่อาบน้ำให้เสือนะครับอันนี้ก็เขาจะให้อาบน้ำก่อนนะครับใช้สายยางอาบขัดเสือเนี่ยโอ้โหขนมันแบบมันหนามากเลยอ่ะมัน สุดยอดอันนี้แหละครับช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวลองไปดูวิดีโอกันนะครับแล้วเสือเนี่ยโอ้โหมัน คือมันมีพละกำลังเยอะมากแล้วผมเนี่ยโดนตะปบ เห็นรูปนี้ครับโหโดนตะปบสุดยอด ตอนนั้นเสียวมากแบบประมาณว่าแบบเฮ้ย กูจะตายไหมเนี่ย ไม่ตายครับชีวิตแต่นี่คือข้างหลังครับ เปียกครับเอาลองมาดูวิดีโอครับ
We were just in there just a minute ago.
Time more, time more. And come back. And then if you
Look at them fighting, cute.
<laughs> And we were playing in this water with 7 or 8 tigers. Just a normal day in Thailand.
Hi, and before I went in there, I was totally dry. I look at my glasses.
He was soaking wet.
And now I stink. The water actually
He smells like a wet tiger.
<laughs> ใช่ครับก็ และเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่วัดพระแก้วพระแก้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปที่ภาคใต้นะครับภาคใต้ ไปที่ภูเก็ตแล้วก็ไปที่พวกที่มายาเบย์อะไรพวกนี้คือขึ้นไปเที่ยวบนเรือ สนุกมากแต่ตอนขากลับโอ้โหคลื่นแรงสุดๆแล้วก็มรสุมกำลังมาน่ากลัวมากครับ ต้องกลับมาขึ้นฝั่งโดยด่วน แต่เราก็ไปเที่ยวกันหลาย ๆ ที่นะครับเราพักอยู่ที่โรงแรม Marriott Courtyard แพงอ่ะไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้มเลย แต่ว่าก็ดีครับเป็นไป2วันเอง แล้วก็กลับขี่ขึ้นเครื่องบินไปแล้วก็กลับ แต่ถ้าไปเนี่ยอยากแนะนำมาก ๆ เลยนะครับ คือให้ไปดูภูเก็ตแฟนตาซีภูเก็ตแฟนตาซีก็เป็น night show นะครับ มีบุฟเฟ่แล้วก็มีโชว์โอ้โหโชว์สุดยอด โชว์ดีมากนะครับ ระดับโลกอะ่ะคือผมเคยทำงานอยู่ กับ production นะครับ ตอนที่ผมอยู่อเมริกา ผมทำงานให้กับบริษัทผมเป็น หัวหน้าผมเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ย ผมรู้นะครับว่าอันไหนเนี่ยมันดี อันไหนที่มันแบบ state of the art แล้วผมขอบอกเลยว่าภูเก็ตแฟนตาซีเนี่ย โอ้โห แบบสุดยอดนะครับ production เขานะครับ ผมนับถือ นับถือ ผมอะอยากจะไปทำงานกับเขามากเลยตอนนี้แต่เอาละ ไม่มีปัญญาไม่รู้จะทำยังไงครับ แต่ว่าชื่นชมชื่นชมมากนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็ ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรมาก แต่ว่าผมมั่นใจว่าคลิปหน้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับเรื่องของ ไอเนี่ยไอยางเนี่ยเดี๋ยวก็จะพยายามเปลี่ยนให้เป็นสีส้ม ไม่รู้ทำไมอ่ะไอสีส้มมันน่ากลัว แต่ในเมื่อผ่านสีชมพูไปได้สีส้มคงจะไม่มีปัญหามากนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าในเร็วนี้ สวัสดีครับ